อร่อย อันนี้ส้มผักแป้น สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามากินข้าวอีกแล้วจ้า มื้อนี้อยากกินตำบักหุ่งค่ะ ก็เลยได้จัดตำส้มค่ะ แล้วก็ข้าวปุ้น แล้วก็อันนี้ส้มผักแป้นเด้อค่ะ ส้มผักแป้น ผักก็จะมีหน่อไม้ต้ม แล้วก็มีผักสลัด ผักกระถินคือเก่าค่ะ ส้มตำ ตำใส่ข้าวโพด แล้วก็มีขนมจีน มา มาค่ะ กินด้วยกันค่ะ เป็นข้าวปุ้นบ่เป็นเส้นปานใดค่ะ เอากระถินก่อนเลย ตอนแรกว่าสิทอดลูกชิ้นมากินนำ กินเบิดจ้อย ลูกๆ กินเบิดแล้ว ก็เลยได้กินส่ำนี้ค่ะ อร่อย อันนี้ส้มผักแป้น เอากัน มันส้มแล้วค่ะ ต้องกินแล้ว ไว้อีกบ่ได้ ส้มแฮง ช่วงนี้แดดแฮงๆ ซุมื้อฝนตก อันนี้ผักกาดจอง โอ้ย ลมพัด สงสัยสิเสียงลมเข้าแล้วค่ะ เราบอกว่าส้มตำ กินกับส้มผักเข้ากันแน่ ส้มผักแป้น มื้อเช้าไปตลาดเห็นพอดี นอกบ้านเสียงสิดังนะ อยากกินใส่กับตำส้มค่ะ เข้ากันอยู่ ผักก็กรอบมาก ค่ะ แนวแซ่บ กินยามใดก็แซ่บ กินแล้วก็ใส่ลงไป จุบใส่ลงไป เข้ากัน ม่วน ชอบกินแบบนี้ มีเสียงรถด้วย แม่มากินหน้าบ้านค่ะ มีเสียงรถ ปกติกินอยู่หลังบ้าน หลังบ้านติดทุ่งนา หน้าบ้านถนนก็เลยเสียงรถดัง เพราะว่าขอกินส้มตำเม็ดหนึ่ง เดี๋ยวหยิบคำหนึ่งไปแล้วค่ะ วิ่งหน้าตั้ง ไปหาน้ำกินละ เผ็ด
ไม่ไหวเผ็ด
มันข้าวปุ้นก็เป็นเส้นค่ะแม่ อร่อย แซ่บ กินจนใส่มือใส่ช้อน เผ็ดอยู่ค่ะ
แม่ส้มตำกินเผ็ดมากเลยอ่ะ ขอผักหน่อย จะกินผัก ผักอร่อยกว่าอีก
อยากกินไหม อยากกินอีกไหม
กินอะไร
ส้มตำ
ไม่เอา เผ็ดเกินไป หนูกินผักนี่แหละหนูว่า นะ ผักมันวิตามินซีอร่อยเยอะ ไม่ได้มานั่งกินนะ มานั่งกินผัก
เมื่อกี้หนูกินอะไรไปอะ
กินส้มตำแล้วก็มากินผัก ผักหวานมาก
ไม่ใช่ ทอดอะไรอะ
ทอดลูกชิ้น อร่อยด้วย เดี๋ยวเพิ่งกินไปหมดสามคำ
แม่ก็เลยไม่ได้เอามากินกับส้มตำเลย
น่ะ
ให้ลูกกินหมดแล้ว
พี่ปื้มกินสาม พ่อกินสอง หนูก็กินสอง แม่กินสองเหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่ได้
หนูจำได้แม่กินสอง
กินอันเดียวเหรอ
หนูกินสามผลไม้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอีกแล้วหนูจะกลับมากิน แต่ตอนนี้ขอพักก่อน อันนี้หนูกับแม่ไฝนะคะ
ลองไหม
ช่องพา ช่องพาอะไรนะคะ
ไฝบ้านนาพาแซ่บ
ช่องไฝบ้านนาพาแซ่บ แล้วก็น้องปามี่ก็เคยแกะอัดคลิปแกะกล่องสุ่มนะคะ ใครยังไม่ไปดูก็ไปดูนะ ใครเคยดูคลิปน้องปามี่แกะกล่องสุ่มแล้วก็รีบไปดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่เอาคลิปใหม่ลงอีก เดี๋ยวมันจะไม่มีนะ
กดไลค์กดแชร์ให้น้องปามี่หน่อย
กดไลค์กดแชร์ให้น้องปามี่ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ไฝด้วยนะ จะได้มีเงินเยอะๆ เก็บน้องปามี่กับพี่ปื้มเข้าเดือน แต่ว่ามีความลับแต่ไม่บอกใช่ไหมคะ
อร่อยมากค่ะ แค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ